สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะไปเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์เจ้าตัวเสือของผมเนี่ย แต่วันนี้ตัดสินใจมาล้างรถก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้าน ซึ่งก็ดูของไว้แล้วนะครับ เป็นยางของ Pirelli นะครับ เอาตังค์ที่ไหนเปลี่ยนอ๋อ เขาไม่มีตังค์
ไปทำงานที่ร้านยาร้านยา
เขาไม่รับ
ปี สองพันสิบเก้า เอ่อ สองพันสิบเก้า นะครับ เดือนตุลาอย่างหลังนะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ปี สิบเก้า นะครับ
สวยมาก
แจรถด้วยครับ
อยู่ที่รถเลยครับ ทำไม คือ พี่เขาเอารถขึ้นนิดเดียวนะ สบายๆเลย คือพี่เขาบอกว่า อ่า ห้ามแว็กยางนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ผมก็เพิ่งรู้เลยนะ เมื่อกี้ไปล้างรถมาเลยผมแว็กยาง ไปล้างรถมาแล้วแว็กยาง แล้วก็ ถ้าเป็นตัว Pirelli เนี่ยเขาบอกห้ามแว็กแว็กยางงั้นก็ประกันหมดนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นยางไปแล้วใช่ไหม มันอาจจะสูงขึ้น ด้วยดอกยาง แต่เมื่อกี้มันยังไม่ได้เบ่งบานเต็มที่ ถ้าเดี๋ยวตอนใส่
เราจะต้องเขย่งหนักขนาด
สูบลมยางแล้วเนี่ย อาจจะต้องเขย่งแบบระดับหนึ่งเลย
เราจะเขย่งหนักขนาด
ทุกทีก็
ทุกทีก็เขย่งอยู่แล้ว
เขย่ง ขาเดียวนะครับ คงต้องลงเต็มเท้าข้างใดข้างหนึ่งแน่นอน ปรับเบาะต่ำสุดแล้วนะ ร้านเขามีให้สติกเกอร์ด้วยนะครับ งี้ถ้าผมซื้อยางในมาให้เปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมครับ
ร้อยห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ด
อ๋อ นี่นะ
ใช่ครับ น็อตทุกหยดที่ผมคลายออกมาจะมี mark เหลืองๆนี้ไว้นะพี่
อืม
กันน็อตคลายเพื่อความสบายใจลูกค้าด้วยถอดมาคือมันล็อกเลยพี่
อืม
ทางซ้ายมีผ้าเบรกหนาทางขวาผ้าเบรกแทบไม่มีแล้วเนี่ยครับปั๊มฝั่งนี้มันดันอย่างเดียวแต่เนี่ยมันไม่ขยับมาพี่
ครับ อืม สวยมากเลยนะ
เรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวติดต่อไปที่ข้างในได้เลย
ครับ เดี๋ยวผมลองขี่กลับบ้านแบบก็ค่อยๆขี่